เผยภาพน้องเวทมนต์ลูกสาวใบเตย แมน หลังพ่อกับแม่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เรียกได้ว่าหลังจากที่ดีเจแมนกับใบเตย ถูกอัยการส่งฟ้องคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ ที ดี ใน สาม ข้อหา และได้มีการนำตัวผู้ต้องหาสั่งฟ้องต่อศาลอาญานั้น และศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ทำให้ดีเจแมนและใบเตย ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และทัณฑสถานหญิงกลาง ต่อไปทั้งคู่ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ และสิ่งที่ใบเตยห่วงที่สุดนั่นก็คือลูกสาวตัวน้อย น้องเวทมนต์ที่อยู่ในวัยกำลังน่ารักน่าชัง ส่วนทางด้านลุกน้องชายใบเตยก็ได้ปลอบใจพี่แมนว่า พี่แมนไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกับแม่ ลุกจะดูแลให้เอง สู้นะ take care นะพี่แมน ทางด้านคุณพ่อของนักร้องสาวก็ได้มายืนรอส่งลูกสาวที่หน้าประตูศาลจนกระทั่งรถเรือนจำขับผ่าน คุณพ่อก็โบกมือและยืนมองรถจนขับไปลับตา ก่อนที่จะพูดกับนักข่าวสั้นๆว่าใบเตยเขาเป็นห่วงลูก เขาฝากดูแลลูก พร้อมโบกมือให้ โดยบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าใบเตยเขากังวลใจห่วงลูก เขาฝากดูแลลูกให้ดีๆ สู้ต่อเป็นกำลังใจให้เขาอย่างดีที่สุด น้องไม่เครียดเท่าไหร่ แต่กังวลเรื่องลูก ฝากให้ดูแลเวทมนต์ให้ดีๆ และล่าสุดน้องชายของใบเตยได้โพสต์สตอรี่น้องเวทมนต์กำลังเล่นอย่างอารมณ์ดีมากๆ ไม่งอแงเลย งานนี้แม่ใบเตยพ่อแมนก็สบายใจได้แล้วจ้า